ใครกำลังไปโอซาก้านะครับผมบอกเลยห้ามพลาดโกเบครับผมเมืองนี้นะครับมีดีมากกว่าเนื้อโกเบครับวันนี้นะผมมีเวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปตะลุยโกเบกันสวัสดีครับ
ครับ
baby ตอนนี้ผมอยู่ที่โกเบแล้วครับเดินทางมาจากโอซาก้าเนี่ยใช้เวลาแค่ 30 นาทีเองนั่งรถไฟมาลงที่ JR โกเบซันโนมิยะ Station นะครับเมืองท่าที่ดู
เขาเป็นเมือง
modern ทันสมัยแตกต่างจากเกียวโตนาระถ้าใครเบื่อวัดแล้วนะครับผมแนะนำให้มาที่นี่เลยครับที่แรกที่ผมไปนะครับก็คือโกเบคิตาโนะครับบ้านเหล่านี้นะครับเป็นบ้านฝรั่งบ้านขุนนางบ้านคนที่มีอิทธิพลนะครับสมัยก่อนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Moore House ครับสร้างขึ้นเมื่อปี 1898 ตอนนี้ดัดแปลงมาเป็นคาเฟ่แล้วครับแล้วผมเนี่ยก็สั่งชามากินคู่กับ mille-feuille แสนอร่อยตัว
เห็น
speck ตัว little dot สีดำนั้นไหมครับนั่นก็คือวานิลาสดนะผมชอบญี่ปุ่นอย่างหนึ่งเวลาเขาอบแป้งอบ mille-feuille ทุกคนหรือแป้ง pastry อ่ะเขาอบเข้มมากเลยอ่ะมันแบบกรอบแล้วมัน nutty มากเป็น mille-feuille ที่อร่อยที่สุดในชีวิตตั้งแต่กินมาเลยครับและผมไปศึกษามาเพิ่มเติมนะครับเขาใช้บ้านเนี้ยเป็นที่จัดงานแต่งงานด้วยนะครับหรือพิธีสำคัญอื่นๆครับสำหรับแขกในคาเฟ่เขานะก็ไปเดินถ่ายรูปได้เลยนะแถวนี้มีแต่บ้านอายุเกิน100
หรือ ครับ
ปีทั้งนั้นเลยครับสวยมากๆแต่ละหลังผมไปอีกที่หนึ่งนะครับชื่อว่า
ผม
Rye House ที่เนี่ยเป็นแนว museum มากกว่าทุกคนไปถ่ายรูปได้ข้างในก็มี shop เล็กๆนะครับเป็น gift shop ส่วนอีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับก็คือ Starbucks ที่คิตาโนะครับผมหลังนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 190 โดยชาวอเมริกันครับผมแต่เสียดายนะครับเมื่อปี
7
1995 เนี่ยที่เกิด Earthquake ก็ต้อง rebuild ใหม่ครับในปี 2001 และนี่แหละครับก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้โกเบดูทันสมัยดู modern มากเพราะว่าบ้านหลายหลังตึกหลายแห่งนะครับต้องโดน rebuild ใหม่หลังจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี 95 ครับผมและแน่นอนครับการที่เขาเป็นเมืองท่าเนี่ยก็ต้องมีไชน่าทาวน์สิครับเดี๋ยวผมจะพา baby ทุกคนนะครับไปตระเวนโกเบไชน่าทาวน์ว่ามีอะไรให้กินกันบ้างผมนี่หิวมากเลยอยากกินของคาวเมนูเนี้ยฝรั่งเขาเรียกว่า bao bun ใช่ไหมครับด้านในจะเป็น3ชั้นตุ๋นไปเปื่อยซอสเค็มๆหวานๆด้านนอกก็เป็นเหมือนมันโถผมสำรวจมาสักพักเอ้ยโกเบไชน่าทาวน์ไม่ใหญ่นะครับแวะมาหาอะไรกินที่เนี่ย30 นาทีเช็คอินพอแล้วก็ดันไปเจอตัวส้มทังฮูลูครับอยากลองมากเลยส้มฉ่ำๆน้ำตาลกับโกเบไชน่าทาวน์ผมขอปิดจบแค่นี้ก่อนดีกว่าครับแค่หอมปากหอมคอนะครับผมมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันได้ส่วนตัวผมเนี่ยอยากกินของคาวหนักๆอ่ะเลยไปจอดที่โกเบราเมนแล้วแบบน่าลองมากๆเลยครับมันไม่ไกลจากตัวไชน่าทาวน์คือราเมนร้านเนี้ยคือจะเป็นสไตล์จีนเลยหลังๆนะผมชอบราเมนสไตล์นี้มากเลยทุกคนพวกน้ำข้นคักๆเนี่ยหลังๆผมกับ
กรอบ เห็นป้าย
baby ไม่ค่อยกินละชอบแบบสไตล์น้ำใสแบบจีนๆนะงงมากเลยก่อนอื่นนะครับมาเปิดกันที่เกี๊ยวซ่าก่อนเลยครับจานนี้นะครับ320
ผม
เยนได้8ชิ้นตกละชิ้นละ10 บาทเองอะปรุงน้ำจิ้มเปรี้ยวๆกับน้ำมันพริกนะครับแป้งด้านนอกนี่คือกรอบเลยครับส่วนไส้ด้านในก็ชุ่มฉ่ำอร่อยมากมาแล้วครับราเมน2จานเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าตัวมะเขือเทศน่ากินมากเลยทุกคนและอีกอันหนึ่งก็เป็น
ผม
signature ของเขานะครับ2ชามเนี้ยชามละประมาณ800 เยน900 เยนไม่เกินเนี้ยครับผม น่าลองเขาให้ตัวต้นหอมมาแบบจุกๆเลยครับผมนี่ไม่ได้สั่งเพิ่มนะ
และ
แต่ขอลองตัวซุปมะเขือเทศก่อน ใครเป็นแฟนคลับไหตีเหลาน้ำซุปมะเขือเทศสารภาพมาครับ ประมาณนั้นเลยทุกคน แต่เนี่ยเป็นเวอร์ชันราเมนอร่อยอร่อยอร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะมากครับ
อร่อย
ส่วนตัว original ที่ผมสั่งมานะ
ขอ
ปรุงด้วยน้ำมันกระเทียมนะครับ ซึ่งตัวกระเทียม chips เนี่ยเขาผัดมาหรือทอดมาได้แบบเข้มมากอะ่ะ เกือบขมเลยทุกคน
แต่มัน
มันแล้วมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบโห เขาทำถึงอะน้ำซุปของเขานะจะออกเค็มๆ ถ้าเป็นเบบีปรุงนะเบบีจะใส่น้ำส้มสายชูครับเอออร่อยดีผมชอบเค็มๆ
ถือว่า
เป็นราเมนที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ อร่อยดี เป็น feel แบบจีนๆหน่อย ชาชูเขาจะเป็น 3 ชั้นนะครับชุ่มฉ่ำนะครับ fatty เลยมันๆเลยและแต่ละคำนะผมคีบเส้นไปแล้วก็กินคู่กับตัวกระเทียมมาทุกคน
และ
กระเทียมเจียวเข้มๆโอ้โหโคตรอร่อยเอาเป็นว่ามาลองกันได้ครับร้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ไม่ก็แคปชั่นนะ
เอาเป็น
ช่วงค่ำที่โกเบนะครับมี2 choice ด้วยกันไม่ว่าจะไปเที่ยวโกเบ Port หรือจะมาเดินอิคุตะ Road เหมือนผมนะครับ ที่เนี่ยก็อยู่ในเมืองเลยครับ เดินเล่นง่ายๆ หาอะไรกินนะครับ ร้านรวงมีเยอะมากและผมนะ ขอลองหน่อยครับ ร้านเนี้ยโกเบสเต็กแลนด์ 3,200 เยน เนื้อโกเบที่ถูกร้านในตำนาน
มาก
หนังสือท่องเที่ยวคนไทยเนี่ย เขียนถึงร้านนี้ไม่รู้กี่เล่มแล้วครับผม
เป็นเซต
เนื้อโกเบที่ราคาถูกที่สุดในซอยประมาณนั้นที่ผมสั่งนะครับ
เซต
3,200 เยนหรือตกเป็นเงินไทย 766 ประมาณนั้นนะครับผม คือทุกอย่างเนี่ยมันจะองค์ประกอบธรรมดาธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดาเนี่ยก็คือเนื้อโกเบเนี่ยแหละ ก่อนที่เขาจะ cook นะครับเขาก็จะถามเราว่าอยากได้ความสุกประมาณไหนนะเลือกได้ medium rare medium well done อะไรก็ว่าไปนะ ผมก็เลือก medium rare นะครับ ส่วนเบบีเลือก medium เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างนิดเดียวจริง ๆ นะครับ ในราคานี้นะครับ เราก็จะได้นั่งกินที่หน้าเตาแบบนี้เลยครับผมเชฟเขาก็จะปรุง perform ให้เราดูเลยครับ เนื้อเนี่ยสังเกตได้เลยครับว่ามันดูนุ่มมากเลยครับ คือเขาหั่นทีนึงเหมือนหั่นเนยเหมือน butter เลยทุกคน
คือ
ผมสังเกตนะเขาก็จะปรุงแค่เกลือพริกไทยนะ แต่ละมุมนิดๆหน่อยๆครับ เพื่อจะรักษารสชาติความเป็นเนื้อโกเบให้เราเนื้อของผมครับ
อันเนาะ
medium rare ก็จะแดงๆกว่าหน่อยนะครับผมเออผมชอบประมาณเนี้ยทุกคน กินกับข้าวสวยกับกระเทียมนะ ที่สุดแล้วครับ baby อร่อยมาก มันแบบชุ่มฉ่ำละลายในปากเลยครับ
มาก
แอบพิเศษกว่าเนื้อที่อื่นจริง ๆ และในเซตนะครับ
นะ
ก็คือเขาจะมีซุปใช่ไหมมีข้าวสวยหรือขนมปัง มีผักนะ และเขาให้เลือก soft drink น้ำส้มหรือไม่ก็กาแฟด้วยโกเบสเต็กแลนด์ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลย อิ่มไหม อิ่มใช้ได้เลยครับว่าผมไปก่อนนะครับ
เอาเป็น
baby enjoy ครับ